มาดูโจทย์ประยุกต์นะครับ นะตามสไตล์ครับยาวนิดหนึ่งนะ เขาบอกว่าสถาบันนะครับศึกษาการขยายพันธุ์ของแบคทีเรียสองชนิดคือ A และ B นะครับ A เนี่ยตรวจนับทุกวันนะครับจะขยาย เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับของจำนวนแบคทีเรียที่ตรวจนับในวันก่อนหน้า นะ A เนี่ยทุกวันเพิ่มขึ้นสองเท่า นะวันนี้สองพรุ่งนี้สี่มะรืนนี้แปดอะไรว่ากันไป แต่ B เนี่ย จะตรวจนับทุกๆสองวัน นะสองวันมาตรวจทีแต่จะเพิ่มขึ้นห้าเท่า อ่า ก็คือสองวันเพิ่มห้าเท่าสองวันเพิ่มห้าเท่าประมาณนั้นนะครับ A เนี่ยเริ่มตรวจวันที่หนึ่งพฤษภา ตอนเริ่มต้นมีพันเซลล์ ส่วน B เนี่ยเริ่มตรวจตอนห้าพฤษภาตอนเริ่มต้นมีพันเซลล์เหมือนกัน เขาถามว่าแบคทีเรีย B จะแซงหน้าแบคทีเรีย A เมื่อวันไหน นะครับพี่หนึ่งก็ทำเป็นตารางแบบนี้ให้ดู นะ แบคทีเรีย A นะเริ่มตรวจนับเมื่อวันที่หนึ่ง มี หนึ่งพัน นะวันที่สองก็มี สองพัน ฐานป่ะนึกภาพออกป่ะ วันที่สามเพิ่มขึ้นสองเท่าก็เป็นสองกำลังสอง วันที่สี่เพิ่มขึ้นอีกสองเท่าก็เป็นสองกำลังสาม ทันไหมครับส่วนแบคทีเรีย B เนี่ยสตาร์ทวันที่ห้า มี หนึ่งพัน แต่นับทุกสองวันวันที่หกไม่นับไปนับวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมี ห้าพัน นึกภาพออกป่ะห้าเท่าเพิ่มขึ้นห้าเท่า วันที่แปดไม่นับไปนับวันที่เก้าเพิ่มขึ้นห้าเท่าก็เป็นห้ากำลังสอง พอนึกภาพออกป่ะ อ่ะเขียนให้ดูอีกหน่อยนึงก็ได้ เผื่อจะช่วยให้น้องเข้าใจมากขึ้น นะครับ วันที่สิบ นะแบคทีเรีย A เป็นเท่าไหร่วันที่สิบ นะจากสองกำลังแปดก็เป็นสองกำลังเก้าแต่แบคทีเรีย B ยังไม่นับยังไม่มาตรวจ นะไปตรวจวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเนี่ยแบคทีเรีย B ก็จะกลายเป็นห้ากำลังสาม ทันปะเอาอย่างนี้เขาถามว่าแบคทีเรีย B เนี่ยจะแซงหน้าจะมีจำนวนมากกว่าแบคทีเรีย A ครั้งแรก ที่มีการตรวจนับในวันใด ก็สมมุติให้ เป็น วันที่ n นะคิดว่าน่าจะอยู่ในเดือนพฤษภานี่แหละถ้า n มันเกินสามสิบเอ็ดอาจจะกระโดดเกินพฤษภาถ้าไม่เกินสามสิบเอ็ดก็อยู่ในเดือนพฤษภา น้องครับมาหาความสัมพันธ์นะถ้ามต้นเขาเรียกแบบรูปมปลายเขาเรียกพจน์ทั่วไป มาหาความสัมพันธ์ระหว่างวันที่ กับตัวเลขชี้กำลังดีกว่า ของแบคทีเรีย A ไม่ยาก วันที่สอง สองกำลังหนึ่ง วันที่สาม สองกำลังสอง วันที่สี่ สองกำลังสามอย่างเงี้ยหนูหาความสัมพันธ์ นะของวันที่กับเลขชี้กำลัง ฐานไม่นับเพราะฐานมันเป็นฐานสองอยู่แล้วถูกปะ ไม่ยากเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งไล่มาวันที่ n อ่าวันที่ n แบคทีเรีย A ก็เป็นไง แบคทีเรีย A ก็ต้องหน้าตาเป็นสองกำลัง n ลบหนึ่ง จริงปะ เนี่ยมันดูไม่ยากลูกวันที่หก สองกำลังห้าวันที่เจ็ด สองกำลังหก ไอแบคทีเรีย A ดูง่าย แต่แบคทีเรีย B เนี่ยพี่ว่ามันดูยาก ห้ากำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง กำลังเท่าไหร่ล่ะ อ่ะ เรามาเจาะดูตรงนี้ นะมาดูประเด็น ความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างวันที่ นะครับกับจำนวนแบคทีเรีย B อ่ะมาดูเดี๋ยวซูมให้ดู นะวันที่ กับเลขชี้กำลังเน้นที่เลขชี้กำลังเพราะฐานมันเป็นเลขห้าอยู่แล้ว แบคทีเรีย B วันที่ห้าเป็นเลขหนึ่ง วันที่เจ็ดเอาโทษหนึ่งเนี่ยไม่ใช่หนึ่งต้องมองเป็นห้ากำลังศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นวันที่ห้าต้องเป็นเลขอะไร เลขศูนย์วันที่เจ็ดเป็นเลขหนึ่ง วันที่เก้า เป็นเลขสอง วันที่สิบเอ็ด เป็นเลขสาม มันสัมพันธ์กันยังไง อ่า ความยากของข้อนี้อยู่ตรงนี้ครับ นะว่าหนูจะหาความสัมพันธ์ระหว่างวันที่กับเลขชี้กำลัง ของจำนวนแบคทีเรีย B ได้หรือเปล่า นะครับอ่ะหนูดู ศูนย์มาหนึ่งมาสองมาสามไปเรื่อยๆงั้นพี่บอกว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็น n ล่ะ วันที่จะเป็นเท่าไหร่ หนูสังเกตนะครับตรงนี้มันเป็นลำดับเลขคณิตเห็นนะ มันเพิ่มขึ้นทีละสอง นะอันนี้คือเทคนิคเลยนะ ถ้ามันเพิ่มขึ้นทีละสองหนูเขียน สอง เอ็น ก่อนเลย ทันปะ ลองแทน n ด้วยหนึ่ง ถ้า n ด้วยหนึ่ง วันที่ต้องเป็นเลขเจ็ด ถ้าเราแทน n ด้วยหนึ่งฝั่งซ้ายตอนนี้มันจะเป็นเลขสองอยากให้เป็นเลขเจ็ดบวกอีกห้า ไหนลองเช็คซิถ้าแทน n ด้วยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าเออจริง ถ้าแทน n ด้วยสาม สองคูณสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดจริง นึกภาพออกปะหาความสัมพันธ์ นะครับระหว่างวันที่กับเลขชี้กำลังให้ดี อ่ะตอนนี้ได้แล้วว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็น n วันที่ จะเป็น สอง เอ็น บวกห้า นึกภาพบอกว่ามันสัมพันธ์กันแบบนี้ งั้นถ้าวันที่เป็น n บ้างล่ะ เลขชี้กำลังจะเป็นอะไร นะเพราะเราเราบอกว่าให้มันแซงกันตอนวันที่ n ไง นึกภาพออกปะ หนูก็ย้ายข้างไปเลยห้าย้ายไปเป็นลบห้า สองคูณอยู่ย้ายไปหาร อ๋อแปลว่าถ้าวันที่ n เลขชี้กำลังต้องเป็น n ลบห้าทั้งหมด ส่วนสอง เก็ตยัง นะครับเอาละตอนนี้ได้พจน์ทั่วไปละ ได้พจน์ทั่วไปไม่งงนะลูกก็ห้าย้ายมาลบห้าแล้วสองคูณอยู่ก็ย้ายมาหาร นะตอนนี้หนูได้พจน์ทั่วไปของจำนวนแบคทีเรีย A กับแบคทีเรีย B แล้ว นะแต่มีข้อแม้ ตัว n สำหรับแบคทีเรีย A เนี่ย n เป็นเลขอะไรก็ได้ นะ ขอแค่เป็นจำนวนเต็มอะ ที่มากกว่าเท่ากับหนึ่ง ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะ ส่วนแบคทีเรีย B เนี่ย มันไม่ได้นับทุกวันน้อง มันเริ่มนับวันที่ห้า แปลว่า n นะต้องมากกว่าเท่ากับห้า ก่อนหน้านั้นไม่ได้นับไงถูกป่ะมันเริ่มนับวันที่ห้า และมีหนำซ้ำหนูสังเกตดูดิ สังเกตอะไรครับ มันจะนับเฉพาะวันที่เป็นเลขคี่ ทันป่ะเพราะข้อแม้นะครับสำหรับ n เนี่ยนอกจากมากกว่าเท่ากับห้าแล้ว ต้อง เป็น เลขคี่ด้วย โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะแก้อสมการต้องบอกอสมการเพราะการที่แซงกันคือเครื่องหมายมากกว่า นะครับเราจะแก้อสมการหาค่า n กันแล้ว n เนี่ยต้องสอดคล้องกับสองเงื่อนไขนี้ ซึ่งถ้าน้องดูดีๆนะครับเอาสองเงื่อนไขมา intersect กันเนี่ย ดูแค่เงื่อนไขหลังก็พอ ถ้าเงื่อนไขหลังสอดคล้องเงื่อนไขแรกก็สอดคล้องด้วย นะพี่เริ่มแล้ว อยากให้จำนวนแบคทีเรีย B แซงแบคทีเรีย A นะแปลว่าห้ากำลัง n ลบห้าส่วนสอง ต้องมากกว่าสองกำลัง n ลบหนึ่ง นะอสมการแบบนี้ take log เข้าไปเลยลูก นะฐานมันไม่เท่ากัน นึกภาพออกปะ ตามสมบัติ log ครับโค่นลงมา n ลบห้าส่วนสองคูณ log ห้า log ห้าเนี่ยหนูต้องรู้นะครับว่าเปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ log สองได้ บางคนบอกเอ้ารู้จากไหนเนี่ย log ห้าเปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ log สอง นะครับยิ่งน้องที่เรียนเคมีเนี่ย ที่หนูเรียนเรื่องกรดเบสอะหนูต้องไตเตรตกรดเบสเนี่ยเจอบ่อยมาก log ห้าไม่เขียนฐานคือฐานสิบ นะมองเลขห้าเป็นสิบส่วนสอง log ผลหารเท่ากับผลต่างของ log ก็เป็น log สิบลบ log สอง log สิบไม่เขียนฐานก็คือฐานสิบ log สิบฐานสิบได้หนึ่ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เจอบ่อยที่ log ห้าจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ log สอง มากกว่า n ลบหนึ่งเท่าของ log สอง log สองโจทย์บอกให้ให้มาแล้วว่ามีค่าเป็น ศูนย์จุดสาม หนูก็แทนไป อุ้ย แทน log สองด้วย ศูนย์จุดสาม เข้าไป เอาสองคูณไขว้อ่ะนี้ก็ได้ n ลบห้าส่วนสอง หนึ่งลบ ศูนย์จุดสาม ได้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ก็เจ็ดส่วนสิบ นะนี่ก็ n ลบหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดสาม ก็คือสามส่วนสิบ สิบตัดสิบ ฐานป่ะมันก็เป็นอสมการกุ๊กกูนี่แหละง่ายๆหนูแก้กันเองได้อยู่แล้วเอาเจนเอาเจ็ดแจกเข้าไป อันนี้เอาสองไขว้ไปเป็นหก n ลบหก ฐานป่ะ ย้ายข้างมา n ต้องมากกว่าสามสิบห้าลบหก n ต้องมากกว่าเท่าไหร่เนี่ยลบดีๆยี่สิบเก้า นะดีนะเนี่ยมันไม่มีช้อยวันที่สามสิบ เพราะถ้ามีช้อยวันที่สามสิบพฤษภาพี่ว่ามีคนกาแน่ๆ อ้าว n มากกว่ายี่สิบเก้าก็ต้องตอบสามสิบแต่พี่ ไม่ได้เมื่อกี้มีเงื่อนไขอะไรอยู่ ก็ยี่สิบเก้ามากกว่าห้าพี่ก็ตอบสามสิบไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนสามสิบเป็นเลขคี่เหรอ เออว่ะ นะเพราะเจ้าหน้าที่ไม่มาวันเลขคู่เห็นป่ะ วันเลขคู่ไม่ได้มาตรวจแบคทีเรีย B จบเพราะฉะนั้น n ต้องตอบสามสิบเอ็ดยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่าจีบ <laughs> นะต้องตอบช้อยข้อสาม พอได้ไหมครับ ถามพี่ว่ายากไหมตรงๆเลยนะยาก ข้อนี้ยากนะไม่ง่ายนะครับข้อนี้ อ่ะลอกให้เรียบร้อยครับ นี่คือวันที่ที่แบคทีเรีย B จะแซงแบคทีเรีย A นะครับผม